สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Mazda 2 นะครับตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับ จัดล้อยางนะครับสปริงแล้วก็ท่อนะครับ ล้อยางสปริงท่อนะครับเดี๋ยว มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปเจาะรายละเอียดใกล้ๆครับ เรามาดูกันเลยนะครับตัวนี้เป็น Mazda 2 ตัว 4 ประตูนะครับ ตอนนี้จัดสปริงโหลดล้อจะเป็นล้อ เทากันนะครับ เป็นล้อเทากัน เมทัลลิกเงานะครับ CE28 ล้อเบาโฟร์ฟอร์มิงงาน K นะครับ ตอนนี้รัดด้วยยาง Landsail นะครับผมเป็น 19555 นะครับดอกยางมาเป็นประมาณนี้ แก้มอมสวยจัดเลยนะครับกับยางตัวนี้นะครับ แล้วก็จัดสปริงโหลดด้วยชุด สปริง Caribbean นะครับ ตัวนี้ลงประมาณ 1.5 นิ้วนะครับผมแน่นแน่นหนึบแน่นอนนะครับ ตรงรุ่น Mazda 2 เลยนะครับตัว 4 ประตู SkyActiv นะครับ จบท้ายด้วย ท่อ JTC Titanium นะครับตัวนี้เป็นตัวปลายสั้นนะครับลูกค้าอยากได้ทรงซิ่งนะครับมี2ทรงนะครับมีทรงสปอร์ตและทรงซิ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวรอชมตอนประกอบเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับตัวท่อ JTC Titanium ตรงรุ่น SkyActiv นะครับนี่ ปั๊มโลโก้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท่อบายสั้นนะครับปลายสั้นนะครับผมราคาเท่ากันนะครับ 6,500 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงประมาณนี้เดี๋ยวลองให้รถถอยดูนะครับ ถอยเลย เสียงเงียบนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้แบบ ใช้รอบสูงนะครับเสียงค่อนข้างเงียบเลย โอเคเดี๋ยวรีวิวรถกันต่อเลย ตัวนี้ที่เราเห็นนะครับผมจะเป็นตัว Mazda2 SkyActiv ตัว 4 ประตูนะ เป็นตัวโฉม 4 ประตู เบนซินนะครับผมน่าจะตัวนี้เป็นเบนซินนะครับ ใส่เป็นล้อขอบ 15 นิ้วนะครับ เป็นลาย CE28 นะครับ ล้อตรงดีกว่าล้อตรงล้อตรง ล้อตรง มาดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นล้อกว้าง7 off 35 นะครับแล้วด้วยยาง 19555 นะครับ จัดทรงโหลดด้วยสปริงโหลดของ Caribbean นะครับ ความสูงนะครับ ที่เราเห็นด้านหน้าเป็นตัวโหลดของ Caribbean ลงมาแล้วนะครับ กับยาง1เตอร์หยิบกล่อง ชุดสปริงให้หน่อย ต่อนะครับ ของผมเรียวๆเลยนะ เดี๋ยวผมใช้นิ้วมือสอดนะครับ ตอนนี้สามารถสอดได้อยู่3จุด ประมาณ3นิ้ว3นิ้วครึ่งหลวม3นิ้วหลวมๆนะครับ ด้านหน้ากับกล่อง ตัวนี้เป็นตัว สปริงโหลดของ Caribbean นะครับ ตัวนี้ลงประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปลอง test feeling แล้วก็ตั้งศูนย์ใหม่นะครับ ด้านหน้า 3 นิ้วสอดนะครับ ส่งประมาณนี้ ส่วนของด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าก่อน สปริงจะเป็นยังไงนะครับ เป็นขดเหลืองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ขดเหลืองนะ นี่นะครับ กล่องสีฟ้านะครับ 6,000 บาทนะครับ สปริงโหลดอย่างเดียวนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้าประมาณนิดนึงนะครับ ประมาณตอนนี้อยู่ใส่นิ้วมือได้อยู่ 3 นิ้วกับ 4 นิ้วมือนะครับ เท่ากับว่าหลังสูงกว่านิดนึง นี่นะครับ ทรงประมาณนี้ กับล้อกว้าง7 off 35 ยาง 19555 นะครับ มิติล้อก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ล้นนะครับ พอดีเป๊ะเลย ตัวสปริงโหลดก็สีเหลืองเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ซูมไป ใช้โช้คเดิมได้เลยนะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชุดท่อนะครับ ที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดคิดท่อของ JTC นะครับ คือแทบจะไม่ต้องตัดแต่งอะไรกับท่อเดิมเลยนะครับ สามารถยกท่อเดิมกลับได้เลยนะครับ มีปลายให้เลือกระหว่างตัวนี้นะครับ กับตัว Super Sport นะครับ ที่เป็นแล้วก็มีตัว Akrapovic นะครับ ราคาเริ่มต้น 6,500 บาทนะครับ ท่อตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับ เสียงทุ้มๆนุ่มๆนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อตัวนี้เป็นล้อ CE28 นะครับผม เป็นงาน K นะ โลโก้แดงนะครับ ตัวนี้เป็นล้อเบา Flow Forming นะครับ สีเทากันเมทัลลิกเข้มนะ CE 28 เป็นโมเดลรหัส N นะครับ 8 ก้านนะครับผม แล้วก็รัดด้วยยาง Landsail นะ Landsail นะครับผมนี่ รหัส RS 009 นะครับ เบอร์ยาง 195 55 15 นะครับ สวยจัดเลยนะ ล้อยางจริงๆล้อยางชุดนี้อยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ ล้อเบา Flow Forming แล้วด้วยยาง Landsail นะครับ อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ ท่ออยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ สปริงโหลดอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ คันนี้จะ turn ล้อเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป test รถแล้วก็ฟังเสียงท่อนะครับ แล้วก็ลอง feeling นะครับทำการตั้งศูนย์ใหม่เดี๋ยวมาจบล้อ เดี๋ยวมาจบคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับไป ตอนนี้มีโอกาสได้ลองมา test ตัว ท่อนะครับ ลองดู แล้วก็ test ตัวสปริงโหลดด้วยนะครับ คันนี้ทำการอัดน้ำมันโช้คใหม่นะครับ โช้คมีอาการ มีปัญหานะครับ อันนี้ผมเหยียบสุดเลยนะ ตอนนี้เหยียบสุดนะ เนี่ยเสียงมันประมาณเนี้ย เสียงประมาณนี้นะครับ เสียงประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของสปริง บอกเลยว่า นิ่ม จะให้ดูยังไงเดี๋ยวแบบให้เห็นชัดๆ ลองดูหน้าผมดีกว่า มันจะกระเด้งขนาดไหน อ่ะ เนี่ยนี่กำลังขึ้นสะพานนะครับ ก็ลองดูว่า feeling นี่ขึ้นสะพานเลยนะ Caribbean ผมบอกเลยว่ามันเป็นโช้คที่ตอบโจทย์ ความนิ่ม ใกล้เคียงรถเดิมมากๆนะครับ แต่ตัวรถก็จะเตี้ยลงมา 1.5 นิ้วนะ ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ ตอนนี้ก็ test ทั้งท่อ test ทั้งสปริงนะครับผม เนี่ยรอยต่อเก็บได้ดีมาก ผมบอกเลยว่า แค่สปริงถ้ารถโหลดอยากสอดได้ 3 นิ้วมือสอดนะ ผมว่าแค่สปริงก็จบแล้ว แล้วก็ได้เป็น feeling เดิมมากที่สุดด้วย นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไปตั้งศูนย์ต่อนะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ feeling เดิมนิ่มๆ Caribbean เทแล้วก็ Tein Tuner Concept Silver ตอบโจทย์นะครับ เรื่องของสปริงเตี้ยลง 1.5 นะครับ ตอบโจทย์เรื่องสปริงนะครับ ถ้าอยากขับสนุกมีความหนึบกว่านี้ และเตี้ยได้เยอะนะครับ ไป strut ปรับเกลียวได้เลยนะครับ อันนั้นจบแน่นอนนะครับ นี่เสียงท่อเป็นไง นี่ test สดๆเลยนะครับ กับท่อ JTC นะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวไปชมรถตอนจบกันต่อไป ทรงรถประมาณนี้นะครับ กับชุดสปริงโหลดนะครับ คันนี้จัดล้อยาง ใหม่สปริงโหลด แล้วก็ชุดท่อใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ จบงบนะครับ เทิร์นล้อเดิมตอนนี้ลูกค้าเพิ่มเงินอยู่ประมาณ 23,000 24,000 เองนะครับ ที่เราเห็นด้านหน้านี่คือเพิ่มเงินอยู่ไม่เกิน 23,000 24,000 นะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้า ไปพาไปดูล้อใกล้ดีกว่าไป